สวัสดีครับ พอดีวันนี้นะครับมีเกสรของเศรษฐีปีชวดบานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่ามีต้นอื่นบานไหม เท่าที่ดูก็ไม่มีครับ ก็จะเป็นเศรษฐีปีชวดเนาะ อันนี้ก็ลูกไม้ในกระโจมนะครับ อันนี้เป็นไม้เหลือง มาเดี๋ยววันนี้จะลองผสมให้ดูนะครับ นี่สังเกตดูว่าใส่ไว้ในกระโจม แล้วดอกมาเนี่ยเราทำไงก็คือจะเปิดเปิดกระโจมไว้นะครับ ก็คือเปิดปากถุงไว้ เพื่อให้เกสรเขาโตขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ ปกติอ่ะ ไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่ที่นี่อ่ะเป็น ถ้าเกิดเอาเกสรไว้ในกระโจมแล้วแบบเราไม่ได้เปิดปากไว้อ่ะ เกสรมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เราก็เลยเปิดปากกระโจมไว้ แต่อันนี้คือเกสรผสมได้แล้วนะครับ เนี่ยก็คือเขามีกลิ่นหอมละ ต้องผสมก่อนที่เกสรตัวผู้จะบานนะครับ ไม่งั้นมันจะเมือกแล้วก็ผสมไม่ค่อยติดนะครับ นี่ก็คือเกสรที่ปอเก็บไว้นะครับ ก็จะเก็บไว้ได้ประมาณเดือนนึงแหละ แต่พยายามจะใช้เป็นเกสรใหม่ซะมากกว่านะครับ ประมาณไม่เกินอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกสรที่เราเก็บไว้ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองผสมให้ดูนะครับ ว่าวิธีการผสมเนี่ยแบบละเอียดละเอียดเลยยังไง อันนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ เขาเรียกพู่กันแต่งหน้าเนาะ น่าจะเป็นอายแชโดว์นะครับ ไปหาซื้อมาได้นะครับ ใช้ดีครับ ขนแปรงมันนิ่มมากเลยนะครับ ขนแปรงมันนิ่มมากเลย มันสามารถผสมแล้วก็รู้สึกว่ามันผสมแล้วมันติดดีกว่า กว่าพู่กันที่เอาไว้ระบายสีทั่วไปครับ อันนี้ก็คือจะใช้มีดกรีด กรีดเขาเรียกกรีดอะไรอะ กรีดเปลือกกรีดกาบ กาบที่มันหุ้มเกสรออกนะครับ เราจะได้ผสมง่ายๆเนาะ ต้องค่อยๆกรีดนะครับ อย่ากรีดเยอะเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะ เอ่อ ล้ำเข้าไปโดนปลายมีดเนี่ยจะล้ำเข้าไปโดน เอ่อ เกสรตัวเมียได้ แล้วก็ทำให้เกสรขาดนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆกรีดแล้วก็ค่อยๆฉีกออกก็ได้นะครับ เราเช็คก่อนว่ามันประมาณไหน อ่ะ เห็นไหม อันนี้ก็คือเห็นเกสรตัวเมียด้านในละ ลองเช็คดูแล้วเกสรตัวเมียด้านในนะครับ หอมมาก ตอนนี้แบบพร้อมที่จะผสมมากๆเลยนะครับ หลายๆคนยังมีน้องๆบางคนนะ เข้าใจผิดว่าต้องรอตัวผู้บานก่อนแล้วค่อยผสมจริงๆไม่ต้องนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีตัวผู้อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถ เอาตัวผู้ผสมให้ตัวเมียก่อนได้เลย ก่อนที่ตัวผู้จะบานอีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้ นี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะกรีดเพื่อให้ เอ่อ มันระบายความชื้นระบายน้ำออกมา เพราะว่าสังเกตดูแล้วถ้าเกิด เกสรตัวเมียมันชื้นเกินไปเนี่ย มันก็จะขึ้นราแล้วก็ไม่ค่อยติดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขาระบายออก ระบายอากาศดีๆเลยนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมจะมีน้ำ จะมีน้ำแบบ มาขังอยู่ข้างใต้ใต้ฐานนะครับ น้ำตัวเนี้ยถ้าเกิดมันขังท่วมเกสรนะมันจะทำให้เน่าได้ มันจะทำให้ขึ้นราได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกรีดระบายน้ำออกให้เขานิดนึง มีคนถามว่าสามารถใช้เกสรตัวเองผสมตัวเองได้ไหม มันเป็นบางต้นนะครับ บางต้นก็ได้ บางต้นก็ไม่ได้ เท่าที่ เท่าที่ทำมานะ เท่าที่แบบ ที่เห็นเห็นมานะ บางต้นอ่ะ ไม่ได้ผสมปล่อยทิ้งไว้มันก็ติดของมันเองเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นเกสรที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเกสรลูกไม้เนาะ ป๊อกจะใช้เป็น นี่แหละ พู่กันแปรงแต่งหน้านะครับ อายแชโดว์ปาด เห็นไหม เคาะนิดนึง นี่ไม่ต้องเยอะเกินนะครับ ถ้าเกิดใส่เยอะเกินเนี่ย ถามว่าใส่เกสรเยอะเกินเนี่ย เปอร์เซ็นต์ติดมันก็มี แต่ว่าเกสรตัวเมียมันจะดำนะครับ เวลามันติดแล้วมันจะดำ พอมันดำแล้วทีนี้มันเหมือนแบบ มันไม่โตอ่ะ มันเหมือน มันเหมือนเมล็ดไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ อืม พอดำแล้วบางทีมันด้าน เหมือนมันแข็งไป อาจจะแบบได้เมล็ดน้อย หรืออาจจะไม่ติดเลยก็มีเหมือนกัน ใส่เมล็ดเยอะบาง ไอใส่เกสรเยอะบางทีก็ขึ้นราเหมือนกันนะ อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับ นี่จะปาด ปาดขึ้น ปาดขึ้น เบาๆนะครับ ไม่ต้องทำแรงนะครับ แค่นี้ก็ได้ละ แล้วก็เลื่อนไปเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เกสรติดอยู่ กับปาด ปาดครั้งสองครั้งก็พอนะครับ อ่ะ นี่เอาให้ทั่วเลย คือฝักหนึ่งอ่ะ สามารถใช้เกสรตัวผู้มาผสมอ่ะ ได้หลายๆตัวเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ป๊อกจะใส่แค่ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับ ดีดเพื่อความชัวร์ <laughs> ส่วนใหญ่ป๊อกจะใส่แค่ สองถึงสาม ตัว เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออพ่อแม่ต้นนี้ผสมกับต้นนี้ต้นนี้ได้ออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่ง ลองดีดดูก่อนนะครับ อย่าให้มันจับเป็นก้อนนะครับ นี่ให้มันเป็นผงอย่างนี้ นี่คือเกสรตัวผู้นะครับ ที่เราเก็บไว้ แล้วก็ใช้พู่กัน จุ่มลงไป นิดเดียวพอ ประมาณนี้นะครับ นี่ ขอนิดนึง โอเค แล้วก็อีกด้านนึงครับ มาด้านนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ผสมนะ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ ไม่ต้องเยอะมาก อ่ะ เรียบร้อย ดีดอีกสักรอบนึง ฟึบ เห็นไหม เห็นมันฟุ้งไหมครับ แต่กล้องน่าจะจับไม่ได้อะ มันฟุ้ง ไปเกาะตรงเกสรตัวเมียนั่นแหละ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย เกสรของตัวตัวผู้ต้นนี้มันก็จะบานนะครับเนาะในคืนอีกวันหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูตอนที่เรามาเก็บเกสรตัวผู้วันพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะบานช่วงนี้มันจะเป็นขนๆออกมานะครับ เป็นฝอยๆออกมาจากตรงเนี้ย <coughs> แล้วก็จนถึงตรงช่วงเนี้ยจะขึ้นมาเป็นขนๆหมดเลย เป็นละอองตัวผู้สีเหลืองๆ นี่เนาะ เราจะเปิด เปิดฝากระโจม เปิดถุงกระโจมไว้แบบนี้เนาะ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโต เป็นฝักเนี่ย ตามธรรมชาติก็คือได้อากาศจากข้างนอกนั่นแหละ ตัวนี้นะครับ เป็นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเศรษฐีปีชวด จริงๆแล้วอ่ะสีเขาสวยกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้มันหนาว มันก็เลยออกเป็นหน้าเขียวๆเหลืองๆซะมากกว่านะครับ นี่ทุกคนลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวจะเอาไฟส่องให้ดูนะครับ ว่าเวลามันติดแล้วมันจะเป็น มันไม่ใช่ติดหรอก บาง มันยังไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด เวลามันผสมแล้วมันจะมีเกสรเล็กๆติดอยู่ที่ตรงตัวเมียนะครับ จะซูมยังไงให้เห็นเดีย มันจะเป็นแบบละอองเล็กๆเกาะอยู่ที่ตัวเมียนะครับ อ่ะลองสังเกตของใครบ้างลองลองผสมแล้วก็ลองสังเกตดูแล้วกัน เราไม่ต้องไปจิ้มเยอะ ถ้าจิ้มเยอะบางครั้งอ่ะ มันอาจจะหลุดอีกรอบนึงก็ได้เนาะ ก็คือแปะ แปะสักครั้งสองครั้งแล้วก็เราก็พอแค่นั้นเลยเนาะ อันนี้คือวันที่สองหลังจากที่ผสมไปแล้วนะครับ เกสรตัวผู้ก็บานแล้ว เราจะมาเก็บเกสรตัวผู้กัน วิธีเก็บนะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีเอาถุงซิปล็อกถุงเล็กๆขนาดนี้นะครับ มากวาดลงไปเลยนะครับ ก็คือแบบเนี่ย บีบต้อนต้อนอย่างเงี้ย บางคนอาจจะใช้ถุงใหญ่ครอบแล้วก็เคาะทีเดียวเลย แต่ปอกไม่ค่อยถนัดนะครับ ขี้เกียจยกต้นมันก็จะทำอย่างเงี้ย แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ครอบๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่หลุดนะครับ มือต้องนิ่งๆนิดนึง อย่าไปแตะเขาแรง เดี๋ยวเขาก็จะหล่น นี่ แค่นี้ก็ได้เยอะแล้ว ก็หมุนให้ครบทุกด้าน กวาดให้หมดนะครับ <coughs> เรียบร้อย อ่ะ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกด้านนึง ด้านนี้ นี่ เพราะว่าถุงมันก็จะให้ถุงซิปล็อกเนี่ยมันจะมีความอ่อนเนาะ มันก็จะให้ ให้ตัว ให้ตัวในการแบบหุ้ม หุ้ม หุ้มตัวเกสรตัวผู้เนี่ย ให้มันหล่นลงมาใน ในถุงได้ นี่เห็นไหม เรียบร้อย เคาะสักนิดนึงที่มันติดตรงปาก ปากถุงนะ เห็นไหมครับว่าได้ ได้มาเยอะเลย แต่ว่าวิธีนี้ต้องมือนิ่งนิดนึงนะครับ ไม่งั้นร่วงลงข้างล่างหมดเลย มันอยู่ในกระโจมนี่แหละ ก็เลยไม่อยากเอาออกมานะครับ มัน มัน มันดึงยาก ถ้าเกิดดึงออกมาเนี่ย เกสรอาจจะร่วงหมดเลยก็ได้ ถ้าเกิดไปกระแทกอะไรเข้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเกสรของ เศรษฐีปีชวดเนี่ย <coughs> ที่บานก่อนเนี่ย มาผสมกับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือจะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ออกสีทึบๆหน่อยก็จะเป็นสีดำ ดำม่วงๆนะครับ ซึ่งมันบานสลับกันพอดีเลยอะ เวลามันพอดีกันเป๊ะเลย ซึ่งเราอยากได้ต้นนี้ในการผสมอยู่แล้ว อยากได้ลูกไม้ที่ออกมาเป็นหน้าใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ย อืม ก็จะเอามาใส่ต้นนี้ ตัวเมียเขาหอมพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวผู้ของปีชวดที่เราเก็บเมื่อกี้มาใส่เลย โอเคเนาะ วิธีทำก็ กรีดกลีบดอก กาบดอกของมันที่มันหุ้มหุ้มตัวเกสรนะออกเหมือนเดิม เพื่อให้เขาระบายน้ำแล้วก็เอาเกสรตัวผู้ของ ที่เราเก็บไว้เศรษฐีปีชวดหรือไม่ก็เอาต้นอื่นมาใส่ด้วยก็ได้แต่ต้นนี้เพราะว่าจะเอาเศรษฐีปีชวดใส่ให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าอยากได้ลูกด่าง เพราะว่าไม้ด่างเนาะก็เป็นไม้ตลาดที่เขาค่อนข้างฮิตกันก็จะพยายาม ทำตามตลาดนิดนึงนะครับ นี่ก็ดีดก่อนอันนี้คือเป็นเกสรสดๆเลยนะที่ที่เก็บวันนี้เลยอ่ะ แล้วก็ผสมเลยยังไงก็ติดแน่นอนนะครับถ้าถ้าพยายามใช้เกสรใหม่ๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยพลาดนะครับจะติดติดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ แล้วก็ติดถ้าเกิดเราผสมโดนเนี่ยก็ติดทุกฝักเลยจริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบได้เกสรที่สมบูรณ์ได้เมล็ดที่สมบูรณ์ เนาะถ้าเกิดใครใคร สามารถใช้เกสรสดได้แนะนำเลยนะครับอย่าพยายามใช้เกสรเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการสังเกตนะครับว่า เกสรที่เราผสมไปแล้วเนี่ยมันติดหรือมันไม่ติดยังไงนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะครับว่าวิธีสังเกตง่ายๆเบื้องต้นเลยเนี่ยว่าเขาจะสังเกตจากอะไรนะครับ อันนี้ก็คือผ่านมาแล้วนะครับประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับเนี่ยวิธีสังเกตเนี่ยเนี่ยมันเริ่มบวมแล้วครับเกสรตัวเมียที่เราผสมไปก็เริ่มบวมแล้วบวมแล้วแล้วก็ก้านของเขาเนี่ยจะแข็งนะครับก้านของเขาจะไม่ไม่นุ่มไม่นุ่มเลยนะก็คือไม่นิ่มไม่นุ่มแล้วก็ลองบีบดูอ่ะก้านจะแข็งมากแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะไม่มีการโยบตัวลงไปเลยนะครับแต่อย่าบีบจนหักนะครับแค่บีบแบบเช็คดูว่ามันแข็งมากแล้วมันตั้งโดอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือติดแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่มีทางที่จะไม่ติดแล้วก็สังเกตดูว่าป๊อกจะใช้น้ำหล่อไว้ตลอดเวลาเกสรมันติดหรือเวลาต้นบอนมันมีดอกเนี่ยทุกคนจะพยายามต้องเลี้ยงน้ำไว้นะครับไม่งั้นเกสรมันจะออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์หรือไม่ก็จะเหี่ยวไปนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็คือย้ายจากในตู้นะครับมาใส่ในกระโจมนะครับเพื่อที่จะเปิดฝากระโจมเนาะเนี่ยก็ติดแล้วเวลามันขึ้นราเนี่ยสามารถลูบออกได้นะครับลูบใช้มือเนี่ยลูบเกสรตัวเมียออกได้เห็นไหมก้านเนี่ยแข็งตั้งเดเลยนะครับบีบดูแล้วก็ก้านไม่นิ่มนะครับก็แสดงว่าติดชัวร์ๆนะครับก็จะหล่อน้ำทิ้งไว้เหมือนกันนะครับเพื่อให้เขาเอาน้ำเนี่ยไปเลี้ยงเลี้ยงตัวก้านก้านเกสรนะครับ เกสรจะได้ไม่เหี่ยวระหว่างระหว่างที่เขารอสุกนะครับนี่ติดแน่นอน หลังจากติดแล้วนะครับเพื่อนๆหาถุงตาข่ายมาหุ้มนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีมดหรือแมลงนะครับมาแย่งไปเอาไปกินได้นะครับโดนประจำเลยที่บ้านเนาะ ส่วนอันนี้นะครับก็คือถุงตาข่ายนะครับที่เราจะใช้หุ้มเกสรที่มันติดแล้วนะครับเพื่อกันมดกันแมลงกันต่างๆมาแย่งของเราไปกินนะครับกันหนูกันอะไรพวกนี้ นี่มันจะเป็นถุงห่อของชำร่วยนะครับมันจะเป็นรูดได้แบบนี้เนี่ย เนี่ยอันนี้สั่งที่ใน Shopee นะครับถุงนึงไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่สตางค์อะครับไม่ถึงบาท เนี่ยคุ้มมากเลยใช้ได้หลายครั้งด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปหุ้มกันนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวขอแวะแป๊บหนึ่งก่อนจะไปหุ้ม เอาถุงมาจะไปหุ้มเกสร แวะในโรงเรือนแป๊บหนึ่ง บอนเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ จะเป็นลูกไม้ซะส่วนใหญ่ อันนี้ลูกไม้ ลูกไม้ที่เก็บไว้ดูฟอร์มนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหน ก็มีพอใช้ได้นะครับ ยังไม่ได้สวยมากขนาดนั้น นี่จะไว้ดูใบดูความสมบูรณ์ของใบ ดูสีว่ามันกัดสีมาประมาณไหน เผื่อบางต้นเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้อะไรเงี้ย อืม ก็พยายาม ให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ พวกนั้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ยังไม่ได้คัด มีโซนนู้นยังไม่ได้คัดไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ส่วนใหญ่จะมีแม่ค้าพ่อค้ามารับที่สวนแล้วก็เอาไปขายอะไรเงี้ย อืม ไปเดี๋ยววันนี้ไป ไอ้นี้กัน ดูเกสรหน่อยว่ามัน ประมาณไหนแล้ว อันนี้จะเป็นโรงกระบองเพชรนะครับ รกหมดละ นี่ ต้นนี้เพิ่งเก็บไป เห็นไหมทุกคน นี่ประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้แล้วแหละ น่าจะ น่าจะสองอาทิตย์กว่า รู้สึกว่าเหมือนมันจะใกล้สุกแล้วอะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบหุ้มละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกนะครับ พอมันแตกว่ามันจะกระจายไปเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวจะหุ้มให้ดูนะครับ ใส่ไป กลมไปเลยแบบนี้ กลมไปแบบนี้ แล้วก็ รูดนะครับ รูดแบบนี้ แล้วก็รูดอีกด้านนึง ลำบากทุกคน ขอใช้สองมือแล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ รูดเสร็จแล้วก็ไว้อย่างนี้เลย จะได้ไม่มีอะไรมารบกวนเขานะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปไปดูของเศรษฐีปีชวด เศรษฐีปีชวด ต้นนี้ เหมือนมันจะสุกช้ากว่าต้นนู้นนิดนึง แล้วก็ก่อนหน้านี้ลืมเติมน้ำนะครับ ขาดน้ำไปเกือบ เกือบไม่ได้เมล็ดแล้ว แต่ว่านี่ดูแล้วก็โอเค ฝักเริ่มปูดๆขึ้นมาแล้วนะครับ มีเมล็ดข้างในแล้ว ก็รอสุกอย่างเดียว เมล็ดน่าจะได้ ได้หมดอะได้เยอะ ได้เยอะอยู่ นะครับ ต้องออกมาสวยแน่ๆเลย โอเคเนาะ มาหุ้มกัน กันไว้ก่อน ที่บ้านชอบมีหนู มีนก มีแมลงอะไรเงี้ย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ใบใหม่ แข็งมากเลยว่าจะดึง ดึงใบที่เขาทิ้งออก มันไม่ออก ไม่มันเหนียวขนาดนี้ อีกไม่นานแล้วครับ สุกส่วนใหญ่ก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ เดือนถึงสองเดือน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคย ไม่เคยเกิน ไม่เคยเกินสามเดือนนะครับ อยู่ประมาณเดือน เดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ